มีกี่ตัว
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง และบันทึกเรื่องราวของผู้จัดทำขึ้นเพียงเท่านั้นอาจมีสาระ บ่มีสาระบ้าง ก็ขอให้เข้าใจว่าบ่ได้มีเจตนาทำให้ผู้อื่นเสียหาย หรือมีความเข้าใจข้อมูลที่ผิดไปแต่อย่างใด หากมีวาจาผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะจ๊ะ เตือนแล้วนะ
สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่ช่องสุรศักดิ์สตอรี่คือเก่าล่ะครับมื้อนี้ ที่สิเฮ็ดเรื่องราวบันทึกเรื่องราวเจ้าของไว้นี่ล่ะมื้อนี้ได้ของดีมากครับ เห็ดระโงกนะครับ สืบเนื่องนะครับมื้อนั้นว่าสิไปขอถ่ายคอนเทนต์นะครับ บัดนี้ เขาเจ้าบ่ให้ถ่ายคอนเทนต์เฮาว่าสิไปขอเก็บเห็ดระโงกนะครับเฮาก็เลยด้วยความสูน เฮาก็เลยซื้อมาปลูกเองเลย ต้นยางเฮาก็มีนี่ครับ เลยมื้อนี้สิพามาปลูกไว้ บ่รู้ว่าปีนี้สิขึ้นบ่นะครับ ถ้าปีนี้บ่ขึ้นก็ เดี๋ยวไว้เจอกันปีหน้าไว้เฮ็ดคอนเทนต์นะครับ เฮาก็สิ ปลูก หม่องใดที่มันมีต้นยางนะครับต้นยางนี่เฮาก็สิปลูกนะครับเพราะว่ามันอยู่ในสวนยางเนาะก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่นะครับต้นยางหม่องใดมันเป็นป่าเป็นนั้นเฮาก็จะพยายามโรยไว้ แต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันสิขึ้นบ่ขึ้น แต่ว่าก็จะว่ามันขึ้นเฮาก็ต้องลองเบิ่งครับ นี่ต้นยางก็ใหญ่แล้ว ปลูกไว้ปี 2 ปีแล้วนะครับนี่ต้นใหญ่นี่ครับ ก็จะว่าให้ขุดนะครับขุดพื้น ดินใต้ต้นยางออกจักหน่อยนะครับแล้วก็โรยนะครับ บ่รู้ว่ามันสิถูกสูตรบ่แต่ว่าก็จะว่าเอาปุ๋ยคอกใส่พร้อมนะครับ ก็บ่แน่ใจดอกแต่ว่า เฮา เฮ็ดแบบตามมีตามเกิดนี่ละเอาใส่ถุงไว้ก่อน ใส่ผักก่อนก็ได้ นี่เขาจะว่าโรยนะครับ ต้นแรกเขาก็สิโรยเลย จักถืกวิธีบ่ถืกวิธีดอก เขย่าก่อนเขย่าก่อนดื่ม ผู้ใดอยากปลูกนะครับก็หาซื้อได้นะอยู่ในเน็ตทั่วไปเลยนะช่วงนี้ มันก็บ่แพงหรอกนะครับ ขวดละ 30-40 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะสิมาขุดปิดกันนะครับนี่ มาต้นนี้ครับอันนี้ เอาต้นนี้ว่าให้ขุดอยู่เดี๋ยวเอาจกจักหน่อยกันครับ ตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวว่าขุดจักหน่อยเราก็พอได้เคลียร์ออก เขาจะว่าขุดให้หากให้มันเห็นหากฝอยนะครับ เพราะว่าอันพวกรากฝอยของต้นยางนี่มันจะขึ้นมานะครับเป็นสปอร์นี่จริงๆแล้วมันก็มีขาวๆอยู่เด้ แต่บ่รู้ว่าเสื้อเห็ดอีหยังนะครับนี่ เราก็ขุดออกนิดนึง ปีหน้าเด้อผู้ใดสนใจมาถ่ายคอนเทนต์มาเก็บเลยครับเด้อพอกันเลย ให้เก็บแมนให้เก็บซื้อพร้อมนะแบบผู้ใดอยากถ่ายคอนเทนต์นะ ต้นที่สองเราก็ห้วยเลย แต่ว่า กินมันนี่ใส่ได้ได้นี่ครับ
เป็นจั่งใดกิน
อย่าดมดนอย่าดมดน บอกเลยอย่าดมดนโอเคสองต้นแล้วไป
เริ่มเลย
มา โอ้ต้นนี้เดี๋ยวเปิดน้ำอีกก่อนครับ น้อย
บ่เปิดก็ได้
แม่นบ่
ใบไม้มันปก
ใบไม้มันหลายอยู่
ขึ้นแม่น
ของเฮามันอยู่ใต้ ต้นยางอยู่แล้วนะครับมันมีความชื้นอยู่แล้วนะ ถ้าเฮาว่านไว้นี่ผมว่า สบายสบายเลยนะครับปีหน้านี่ เก็บเห็ด ขายแท้ละ แต่ว่า ลงทุนไปงวดนี้100 กว่าบาทครับซื้อเห็ดมานะครับ มื้อนั้นก็ว่าสิไปถ่ายคอนเทนต์กับเจ้านี่ละเขาเจ้าปลูกไปหลายครับ ลงทุนไปคือกันขี่รถไปบักอย่างดี ว่าสิไปเก็บเขาเจ้าบ่ให้เขาไปเก็บซ้ำนะครับ เขาเจ้าว่า มันสิไปเหยียบ มันตายว่าซั่นครับ ผมก็บ่เข้าใจดอกแต่ว่าก็ เข้าใจเขาเจ้าอยู่หรอกครับเขาเจ้าลงทุนเนาะ เจ้าก็บ่อยากให้คนเข้าไป เลยบ่เป็นหยังมื้อนี้ ปลูกเองเอา ขวดนี้ไว้ละ ขวดนี้ เขย่ากันขวดที่สอง ผู้ใดอยากได้ไป หาเบิ่งในเน็ตเลยนะครับ หลายครับ คนขาย โอเคไปต้นต่อไป เก็บขวดน้ำ ปึ๊บไหนล่ะ เดี๋ยวขวดก่อน ในไทยปะ ขุดไว้ พอมันคือนะครับ ใบมันนี่ใบใหญ่ๆได้นี่ เขาก็ขุดหอดแบบหอดใบมันหอดใส่เขาก็ขุดหอดนั่นเลยนะครับ ก็น่าจิปลูกยากเนาะนะครับต้นนั่นนี่ เพราะว่าขนาดต้นน้อยเนาะเห็นก็เจ้าแบบ เวลาเขาไปซื้อต้นกล้ามานี่มันก็สิมีแบบ ที่เขาเจ้าบอกว่าใส่เสื้อมาใส่เสื้อมานะครับ เขาเจ้าก็ใส่มาแค่ติดโคนมันนิดเดียวนะ ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดได้จังไดนะครับหลายๆนี่นะ นี่เขาก็เลยแบบเฮ็ดธรรมดานี่ละเฮ็ด ตามมีตามเกิด ขนาดเฮ็ดในป่ามันยังเกิดเอง ได้เลยไม่เห็นมีเสือเลยนะครับ โอเคขวดออกแล้วใส่ล่ะ พี่ มา โอ้ยคือเก่าแล้วครับ
มันขึ้นจังๆจุๆ
จังๆ ถ่ายมึงดู ปีนี้บ่ทันกับปีหน้าตัว โอเคขวดที่2นะครับจัดไปไปต้น นี่เขาได้ เห็ดปวกมานะครับ อยู่ป่าหมองข้างกันนะครับนี่ ได้มามื้อเช้านี้ได้จักดอก
มื้อเช้า5 ดอก
ในมื้อเช้านี้5 ดอกแล้วอันนี้ได้อีก2 ดอกนะครับเห็ดปวก
ใหญ่เอาเอิ้น
เห็ดปวกใหญ่บ่
แม่น
โอ้ผมเก็บบ่เคยเก็บดอกบ่เคยเห็น แต่ว่าก็ ปลูกไว้เอาคอนเทนต์อย่างเดียวนะผมบ่เน้น <laughs> เน้นเอาคอนเทนต์ไปครับปลูกต่อ บ่ได้นับแล้วครับหลายแล้วเด้นี่ อันนี้ต้นบ่ใหญ่ปานใด ขวดใบมันออกก่อน สงสัยซื้อมาทดลองงวดนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวสิได้ซื้อมาอีกอยู่ดอก บ่พอ แม่น ก็บ่กล้าสั่งหลายเนาะ ออกเลย บ่รู้มันสิใส่ได้หน่อยได้หลาย สั่งมาแล้วก็จังมาเติมมึงสินะ ขวดที่3ขวดสุดท้ายนะครับ ไป มันมาเด้อมันได้กินเด้อเฮา เดี๋ยวจะมาขวดปิดอีกเทื่อนึงนะครับนี่ โอเค ต้นสุดท้ายนะครับเพราะว่าเสื้อเฮ็ดเบิดแล้ว เฮาก็สิโห้ยคือเก่า หลังจากรอบนี้ก็น่าสิได้สั่งมาใหม่อีกนะครับอีกจัก 3-4 ขวดอยู่นะครับ แต่ว่าเห็นวิธีก็เจ้าเฮ็ดแบบเฮ็ดเสื้อเฮ็ดก็เจ้าก็เฮ็ดบ่ยากนะครับอยู่ใน YouTube เนาะเฮาก็เบิ่งได้เลย แม่นแต่ว่าขอให้มันแบบมีเห็ดก่อนแต่ว่าตอนนี้เฮาบ่มีเห็ด เฮาก็เลยต้องได้ซื้อกับเจ้านะครับ ก็เรียบร้อยครับมื้อนี้พามาปลูกเห็ดระโงกเหลืองนะครับเฮาซื้อมาปลูกเนาะ ก็บ่มีหยังแล้วคลิปนี้ส่ำนี้แหละก็จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเนี่ยนะครับสำหรับช่องสุรศักดิ์สตอรี่นะครับเพราะว่าจะเป็น YouTube นะครับเพจสุรศักดิ์สตอรี่นะครับแล้วว่า TikTok นะครับสุรศักดิ์นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ underscore OUY นะอุ้ยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าเฮาสิพาไปไสนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ